สู่คำสุดท้ายของหมวดนี้แล้วนะคะ หมวดนี้คือคำว่าไม่ใช่หมวดนี้เนาะ <laughs> ตัวอักษรนี้นะคะ คือคำว่าม่าน นะคะ แล้วมันม่านตรงเนี้ยมันจะคนละอันกับคำว่าม่านกู่นะทุกคน บางคนอาจจะสับสนว่าเฮ้ยมันคือคำว่าม่านกู่เราเขียนแบบนี้หรือเปล่าเปล่านะม่านกู่เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เราจะไม่ได้มีอักษรข้างของตัวหัวใจเนี่ยเข้าไปนะ แล้วก็บวกกับตัวกู่ นะคะม่านกู่จะหมายถึงกรุงเทพ你在哪我在曼谷ฉันอยู่กรุงเทพนะคะเนี่ยเราจะสังเกตเลย ถ้าม่านตัวเนี้ยไฮไลท์ดีกว่าเนาะ ม่านตัวเนี้ยมันจะมีหมวดหัวใจมันจะหมายถึงในเรื่องของช้าค่ะ นะคะม่านก็คือในเรื่องของความช้า ช้านะคะ อ่ะคราวนี้มันจะมีอีกความหมายหนึ่งของคำว่าม่านเนี่ยมันคือคำว่าหยิ่ง ยะโส ได้ด้วย มีหอหีบด้วยเนาะหยิ่งยะโสนะคะถ้าภาษาจีนของคำว่าหยิ่งยะโสเนี่ยค่ะเขาบอกว่าภาษาจีนของมันคือคำว่าอ้าวม่าน อ้าว แล้วก็บวกกับตัวม่าน อ้าวม่านจะหมายถึงความหยิ่งยโส อ้าวม่านนะคะก็คือหยิ่ง ยโส ยอหยิ่ง ยโสนะคะก็คือหยิ่งนั่นแหละถ้าใครหยิ่งเนี่ยคนจีนเขาก็จะอ่านว่าอ้าวม่าน นะคะอ้าวม่านนะคะก็คือหยิ่งยโสแต่ว่าอย่างถ้าคำว่าช้าตรงนี้ค่ะก็ใช้ม่านตัวเดียวได้เลย ม่านตัวเดียวได้เลยนะคะก็จะหมายถึงความช้าช้าไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนีม่านโจอันนี้คนจีนจะชอบพูดมากๆเลยสมมติว่าเวลาเราจะ bye bye และเลิกกันแล้ววันนี้กลับบ้านก่อนนะอย่างเงี้ยคนจีนเขาก็จะบอกว่าหนีม่านโจนะก็คือประมาณแบบว่าค่อยๆเดินนะคือไม่ต้องรีบอะค่ะให้เดินแบบ ความหมายแฝงก็คือการที่แบบขอให้คุณเดินทางปลอดภัยได้เหมือนกันนะก็คือแบบค่อยๆเดินไปนะอะไรเงี้ยหนีม่านโจค่อยๆเดินนะ หรือแบบคุณค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆไปนะ เพราะว่าเราอย่าลืมนะว่าคำว่าโจเนี่ยมันแปลว่าเดินหรือแปลว่าไปก็ได้ เนาะมันได้ทั้งสองความหมายค่ะเฉพาะตัวโจนะถัดมาค่ะคือคำว่าม่าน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 คือจริงๆมันออกว่าม่านม่านก็ได้นะหรือเราจะออกอันนี้เป็นเสียงซันชิงเซิงอะค่ะม่านม่านก็คือแปลว่าช้าช้าเป็นการเน้นคำเนาะม่านตัวเดียวคือช้าแต่ถ้าม่านม่านก็คือแบบช้าๆเช่นอะไรม่านม่านชื่อ อันนี้คนจีนก็จะชอบพูดถ้าเราแบบเหมือนหิวแล้วเรากระซวกเข้าไปแบบอย่างความเร็วสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนจีนเขาก็จะบอกว่าม่านม่านชื่อเพราะว่าเขากลัวติดคอเนาะเดี๋ยวจะแบบสำลักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะม่านม่านชื่อ เขียนห่างไปเนาะเอาใกล้ๆกันหน่อยปรึบ 慢慢吃 อย่างนี้นะคะ 慢慢吃 ความหมายก็คือแบบกินช้าๆหน่อย หรือถ้าสมมุติเราต้องบอกว่าพูดช้าๆหน่อยเหมือนแบบถ้าสมมติว่าเราซื้อพูดเร็วไปใช่ไหมคะนักเรียนเนี่ยเขาก็จะชอบพูดคำนี้กันว่าเราชื่อมั่นมั่นชัว เราชื่อมั่นมั่นชัว 慢慢说 นะคะ หรืออีกอันนึงที่เขาจะชอบพูดกันก็คือม่านชัวยี่เตียนแต่อันนี้ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะแต่ก็มีการใช้ ม่านชัว อี้เตียน ตัวนี้เลย ม่านม่านชัว ม่านชัว อี้เตียน ความหมายของประโยคนี้ก็อันเดียวกันเลยค่ะก็คือพูดช้าๆหน่อยนะเราก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะในการบอกเขาหรือแบบมั่นๆโจค่อยๆเดินนะเดินช้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมั่นๆโจก็ได้เหมือนกัน เนาะก็จะประมาณนี้นะคะในหมวดเนี้ยหัวใจอ่ะยังมีการเล่นอีกหลายตัวมากอย่างเช่นอันนี้เสริมให้อย่างเช่นคำว่า ซิ่งหมิง เอ้ยคนละซิ่ง ซิ่งเปียเพศขอโทษถ้าชื่อนามสกุลมันจะคนละซิ่งกัน ซิ่งเปียก่อน ซิ่งเปียตัวนี้ค่ะ ซิ่งเปีย คือเพศ เช่นเพศหญิงเพศชายเนาะก็คือเป็นหนีหนานใช่ไหมคะ ในห้องน้ำเงี้ยเราก็จะเห็นป้ายติดไว้เลยเนาะตัวหนานก็คือผู้ชาย ห้องน้ำชายก็จะมีตัวหนานเนาะก็คือผู้ชายตัวหนีก็คือผู้หญิงเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือการที่เราเลือกเพศเขาจะใช้คำว่าซิ่งเปียเห็นปะก็จะมีหมวดหัวใจปรากฏอยู่แต่เมื่อกี้ที่พูดคำว่าซิ่งหมิงมันต้องซิ่งตัวนี้มันจะต่างกัน เนี่ยค่ะมันจะเป็นซิ่งตัวหนีเนาะหมวดนี้เราเคยเรียนไปแล้วเงี้ยซิ่งตัวนี้จะหมายถึงในเรื่องของนามสกุลแทนและหรือแซ่ก็ได้เนาะที่หมายถึงนามสกุลนั่นเองคำเต็มของเขาก็คือคำว่ากุ้ยซิ่งเตอยี่สือนะคะกุ้ยซิ่งเตอยี่สือเลยตัวนี้ได้เลยนะคะกุ้ยซิ่ง กุ้ยซิ่งก็คือจะหมายถึงนามสกุลคำเต็มของเขา บางครั้งอันนี้ขอแทรกเสริมในเรื่องของการเขียนตัวอักษรข้างของหัวใจเนาะหมวดซินนะคะ เราจะเขียนแบบนี้ก่อนนะทุกคน 1 2 3เนาะเราจะใช้เขียนแบบนี้ แต่ว่าบางครั้งที่เห็นเราซื้อเขียนนะเราซื้อจะชอบเขียนแบบนี้เนาะคือมันติดนิสัยไปแล้วอะจะชอบลากเส้นนี้ก่อน แต่ว่าถ้าให้ถูกหลักของการเขียนนะคะ เขาจะเขียนอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็ไปข้างบน อย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็ค่อยขีดลงมาเนาะก็คือมี3ขีดนะคะ ก็จะใช้แบบนี้ได้เลยนะ หมวดนี้เราก็จะเขียนแบบนี้นะคะ